สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตามมากับวิดีโอที่ชื่อว่า ห้าร้อย บาทกับ Drugstore ค่ะ เอ่อ อันนี้นะคะเป็นวิดีโอตัวแรกของตามเลยนะคะ แล้วก็ถ้าตามทำผิดพลาดประการใดยังไงตามขออภัยมาณที่นี้เลยเนาะ โอเค วันนี้เรามาพูดกันดีกว่าว่าตามได้อะไรมา ขอเกริ่นก่อนว่าโปรเจกต์นี้มาได้ยังไง มาได้ก็เพราะว่าตามอยากจะซื้อตามอยากจะได้ ก็แค่นั้นค่ะ แต่กำหนดวงเงินตัวเองว่าเราเดือนนึงเราจะให้ตัวเองแค่ ห้าร้อย บาทในการซื้อ เครื่องสำอางที่เป็น Drugstore เท่านั้นนะคะ ห้าร้อย บาท เราก็เลยคิดว่า ห้าร้อย บาทของแตมที่แตมซื้อมาอาจจะเป็นจำนวนของจำนวนเงินที่ไม่เยอะค่ะ แต่เราก็อยากเอามาแชร์เพื่อนๆดูว่าสิ่งที่เราซื้อมานี่ดีหรือว่าไม่ดียังไง โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่ารอช้าค่ะพูดมาโอเค เจ้าสิ่งนี้ค่ะที่แตมไปได้มาในเดือนนี้ Oriental Princess ค่ะ เอ่อ แตมได้มาเพราะว่า แตมไปทำ <laughs> เพราะว่าขอเกริ่นก่อนนะคะ ที่แตมได้มาเพราะว่าแตมไปทำงานเกริ่นเยอะจังเลยอ่ะ <laughs> ที่แตมไป เอ่อ แตมไปทำงานนะคะ แล้วก็เพื่อนที่ทำงานนะคะ วันนั้นชีมาแล้วชีก็มาบอกว่า แก มันลดราคา มันลดราคายังไงล่ะ ที่เราเราก็ถามกลับไปนะคะ มันก็บอกว่าซื้อสี่ชิ้น ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ตาลุกวาวค่ะ ก็เลยเย็นวันนั้นก็เลยไปดูเลย ไปดูอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้ไปซื้อไปดูว่าเราอยากจะได้อะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็ไปได้ เรา เราอยากจะได้ไอ้ที่มันเป็น eye ไม่ใช่ eye shadow สิ มันเป็น blush on สามหลุมอะค่ะ มันประมาณ สามร้อย กว่าบาท เราอยากจะได้ทุกสีเลยนะ เราอยากได้มาก เพราะว่าเราใช้ถูกอะของ Oriental Princess มันใช้ปัดแก้มอะโอเคมาก เราก็เลยอยากจะได้ แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นไม่ลด ในวันที่เราไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากเลิกงานนะคะ มันก็ไม่ลด เราก็เลยไปได้อย่างอื่นมาแทน แต่เจ้าตัวนั้นอะมันไปอยู่ในสิทธิ์แลกซื้อเหมือนเซเว่นอะไรประมาณนั้นแหละ โอเค เรามาดูกันเลย นี่คือบิลที่จำได้มานะคะ มันได้ มัน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ว่าซื้อร่วมกับพี่ที่ทำงานด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจำได้อะไรมาบ้างที่ได้มาอันแรก เจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็น Oriental Princess เป็น เอ่อ Velvet Matte Lipstick นะคะ มาดูกันว่าจำได้สีอะไรมาเนาะ ตัวแท่งเขา ตอนแรกที่ไปยืนลองอ่ะ มันจะเป็นอีกแท่งนึง แต่ว่าเขาเปลี่ยนแพ็กเกจมาเป็นในแท่งแบบนี้ สวยเนาะ มีกลิ่นด้วย กลิ่น Oriental Princess เลย กลิ่นเหมือนลิปมันที่ตำเคยใช้ กลิ่นนี้เลย กลิ่นเดียวกัน บอกไม่ถูก จำได้สีนี้มาค่ะ ลองลองสวัสดเลย สีเป็นแบบนี้ค่ะ สีเหมือนเลยนะ คือตอนนี้กำลังอินกับลิปสีส้มมาก ก็เลยว่า เออ ไหนๆเราก็ซื้อแล้ว มันลดราคาเนาะ เราก็เลยอยากจะได้ลิปสีส้มมาอันนึง เพราะว่าตัวที่เราใช้มันใกล้จะหมดแล้ว ตัวที่เราใช้จะเป็นของ Revlon Color Burst ไหม สี Tutti Frutti อ่า สีสุดฮิตอะค่ะ เดี๋ยวนะ สีนี้คือสีที่จำได้มาคือสี ศูนย์สี่ สี Sunset ค่ะ อืม ยังไม่ได้ลองเลยส่วนตัว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แค่อยากได้เพราะว่าชอบสีมันแค่นั้นแหละ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ ตัวราคาจริงค่ะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า บาท จำได้มาในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ตัวต่อไปที่จำได้มา เนื่องจากที่จำเกริ่นเอาไว้แล้วว่าคุณแม่จำชอบอายแชโดว์ของ Oriental Princess มาก ตำก็เลยอยากลองที่จริงไปลองหลายสีเลยนะ อยากจะได้หลายอัน แต่พอดีเขาบอกว่าสีไม่มีสีหมด มันมาในประมาณว่าแพ็กเกจเขากำลังจะเปลี่ยนไป มันก็เลยหมด รอ รอมาใหม่ ล็อตใหม่ทีเดียวอะไรแบบเนี้ย โอเคนะคะ สีนี้ที่จำได้มา ชื่อสีอะไรอ่ะ คือสี เก้าห้า Clove นะคะ สีนี้เลย จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลด้านๆ คือแต่มันมีอายแชโดว์ที่เป็นแบบวิ้งวิ้งเยอะแล้ว ส่วนตัวคนที่ชอบอายแชโดว์วิ้งวิ้ง ไม่รู้ชอบเพราะว่าอะไร <laughs> คือแต่คนชอบที่ว่ามันดู มันดูแบบวิบวับวิบวับดีอะค่ะ ก็เลยชอบ โอเคนะ เป็นสีอย่างนี้ เป็น แต่ไม่ได้ซื้อ palette ของเขามาด้วยค่ะ แต่อยากได้ที่มันเป็นแบบ เขาเรียกเป็น pan มาอย่างเดียวอะเนาะ โอเค สีจริง ยากจังเนาะ เป็นอย่างนี้ มาสวัสดดูว่าเป็นยังไง สีโอเคเนาะ มันจะเป็นสีน้ำตาลด้านๆนะคะ แต่ว่าแต่มันจะเอามา พี่ พี่ที่เขาไปด้วยค่ะ เขาบอก เฮ้ย แกเอามาเขียนคิ้วเลย แต่ก็ว่าอาจจะเข้มไปนิดนึงนะนะ อาจจะเขียนได้แต่เขียนแบบบางๆ แต่ว่าส่วนตัวตำจะเอามาเขียนเป็น liner ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวตำยังไม่เจอ liner ที่ตำชอบเลยอะไรแบบนี้ ก็เลยว่าจะเอามาใช้เป็น liner หรือว่าตีให้มันฟุ้งๆ smoky ไปเลยแบบนี้ค่ะ แล้วตัวเนี้ยคือคิดอยู่นาน คือคุณพี่เขาได้ไปแล้วใช่ไหมคะ พี่ทำงานตามอะค่ะ เขาจะได้แป้งไปตลับหนึ่ง คือเป็น คือเป็นแป้งไปเลยอะ แล้วตำก็ได้แค่ตัวนี้กับตัวเนี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี ก็เลยว่า เออ เอาตัวนี้เลยละกัน เป็นแป้ง แต่เป็นแบบ refill ค่ะ เพราะตำชีวิตตำไม่ค่อยจะใช้แป้งฝุ่นอยู่แล้ว ตำจะใช้ ตำไม่ค่อยใช้แป้งอัดแข็งสี ตำใช้แต่แป้งฝุ่นอะนะคะ ก็เลยว่า เออ เราเอา เอามาลองดูว่ามันเป็นยังไง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ปกปิดมากนะคะ คือ Oriental Princess เป็น Perfect Coverage Foundation Powder ที่สำคัญมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า ค่ะ ก็เลยเอามาลองดู ขนาด สิบสี่ กรัมเนาะ อุ้ย เมื่อกี้ลืมบอกราคาตัวนี้ ตัว Eyeshadow <laughs> ขอกลับไป Eyeshadow แป๊บนึงนะ Eyeshadow ตัวนี้ราคาจริงแค่ แปดสิบห้า ค่ะ แล้วก็ลดมาในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์เนาะ ตัวนี้ที่จำได้มา แกะ เพิ่งแกะสดๆเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เลย ตัวนี้ค่ะ จำได้มาในเบอร์ศูนย์อะไรเนี่ย ศูนย์ห้า Perfect Peach นะคะ เป็นโทนเขาบอกว่าเป็นแบบสำหรับผิวชมพูหน่อย แล้วก็เลยเอามา ราคาจริงอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า บาท ลดแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ คือยังไม่ได้ลองเลยว่า คือไปลองปัดๆในเคาน์เตอร์ แล้วก็ปัดๆตรงนี้สีมันเข้ากันดี กลิ่น ทำไมต้องดมกลิ่นด้วย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวลองปัดให้ดูเนาะ ว่ามันเป็นยังไง เนื้อแป้งก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนื้อแป้งก็นุ่มดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้แล้วปกปิดขนาดไหน โว้ นี่ค่ะ เดี๋ยวยังไงตามจะลองใช้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ฟังนะ วันนี้ตามต้องขอโทษด้วยที่มาในสภาพหน้าสดอย่างนี้เนื่องจากเมื่อวานไม่สบายนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับหน้ามากให้มันพักผ่อนด้วย วันนี้เป็นวันหยุดค่ะที่เราอยากได้มากคือแบบไปยืนดูยืนจ้องยืนวอลแวร์อยู่สักพักนึงอะค่ะ แล้วก็เออตัดสินใจซื้อมา เจ้าตัวนี้เลย Oriental Princess Flora Cheek Color Palette เบอร์หนึ่งค่ะ ตามซื้อมาในราคา ราคาเต็มมาสามร้อยสิบห้าบาทอะมันลดอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเหลือสองร้อยยี่สิบไม่ลดกี่ไม่รู้ว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะไม่เชื่อรู้ว่าเท่าไหร่ มันลดอยู่สองร้อยยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ แกะเลย ตื่นเต้นยังไม่ได้แกะเลย อืม palette ซีลมาสวยงามตามท้องเรื่องมากเลยคน เราดูกันเลยดีกว่ายังไม่ได้แกะเลยอะ ตื่นเต้น <laughs> อ่าต้องแกะมาแล้ว palette เขาจะเป็น palette ด้านๆหน่อยแต่ว่าเป็นพลาสติกไม่ก้องแก๊งนะ แข็งแรงมาก มาดูกันว่าได้สีอะไรมา ทุกคนคะ ได้สีนี้มา มีพลาสติกซีลอยู่ข้างบนด้วย แต่ว่าต้องขอติดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เป็นสีชมพู สีขาวชมพูหน่อยไหมเออ สีขาวชมพูหน่อย แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเลย สวัสดีเลยจ้ะ อย่ารอช้า blush on ไฮไลท์หรือเปล่าเนี่ย ไฮไลท์สีสวยมาก วินเนื้อนุ่มอ่ะ ขอสวอชแป๊บนึงนะ นี่เลย นี่เป็น blush on เป็นไฮไลท์ แล้วก็เป็น bronzer สีสวยอ่ะ สองสีนี้สวยมากชอบ ตัวนี้แต่ไม่เคยใช้ เดี๋ยวจะลองไปใช้ดูว่า ว่าสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง งดงามมาก สมราคา อยากให้ทุกคนไปโดน <laughs> โอเค ก็หมดแล้วค่ะกับทุกอย่างที่ตำซื้อมาไปเสียทรัพย์มา แล้วก็ตำจับคูปองได้ด้วยนะ แต่ว่า ไม่รู้คูปองอยู่ไหนต้องไปหาแล้วแหละ เพราะว่ามันลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง ตัวนี้ค่ะ ก็คือตำจับคูปองได้ ก็คือพอซื้อเจ้าพวกนี้เสร็จก็จะสามารถจับคูปองได้หนึ่งใบนะคะ ก็คือจะเอาไปซื้อ รอบหน้านี่แหละจะไปซื้อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตำอาจคือสามารถซื้ออะไรก็ได้ในวงเงิน สองพัน บาท ภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ว่าจะไปซื้อกับพี่คนเดิมเนี่ยแหละ เราก็ไปมองๆอยู่ว่าจะซื้อพวกครีมทามือ พอดีครีมทามือที่ทำงานตำหมดอะค่ะ โอเค หมดแล้วเนาะ สนน สนนราคาที่จำซื้อไปทั้งหมด แทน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  คือ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทค่ะ ก็ถือว่าโปรเจกต์นี้ก็กำลังดีเนาะ เกินมา หกสิบเอ็ด บาท ก็ถือว่าเกินมานิดนึง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ หกสิบเอ็ด บาท ถือว่าให้กำไรชีวิตกับตัวเองนิดนึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ตำใช้แล้ว ชอบไม่ชอบยังไง เดี๋ยวจะมาเจอกันในวิดีโอ อีกทีนึงเนาะ โชว์ก่อน โชว์ก่อน แล้วก็จะอันนี้ อันนี้นะ เดี๋ยวตำจะมา บอกเล่ากันในอีกวิดีโอ วิดีโอหนึ่งว่าเราใช้แล้วชอบหรือว่าไม่ชอบยังไง แต่วันนี้ตำขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าได้เวลากินข้าวแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะ ว่าเอานะคะ วันนี้ตำไปแล้วยังไงก็ฝากวิดีโอนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันนี้ในวิดีโอต่อๆไปวิดีโอถัดไปว่าตำจะทำวิดีโออะไรมาฝากนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ